วันที่ 30 ธันวาคม 2021 โบสงายไรเตนะ โบมันโบ โมแน่ งับ
เฮ้ยนี่หักละปฏิบัติจบเลย
อะไรวะ
หนัก ยากมา ตุกขา
ขายมั้ง
แหละตุกขา
แหละตุกขา กินได้เหรอวะ
นี่หักละ
ไม่ใส่พริกเกลือเหรอ
เยอะหัก จุดลึกเนี่ย
ทำไมเหมือนไม่ใส่อะไรเลยวะ
ไม่ใส่อ่ะ
ใส่ทุกมาจ้ะ
เดี๋ยวปรางนี่อันนี้แหละอร่อยที่สุดแล้ว
นี่ผ่านกระต่ายไปอ่ะไปกินครับ
อร่อยอร่อย หมดแล้ว ห้ามเลย โอ้โหตกแต่ขาร้อนขึ้นหาย ก็อยู่ครับ เดินมาเดิน โย่ อันนี้ก็ กินข้าวไปฟังเพลงไป ไม่สนใจอะไรแล้ว แอบใส่แมลงสาบดีไหมเนี่ย เดี๋ยวแอบใส่แมลงสาบในจานมันนะมันไม่เห็นหรอก
อร่อยครับอร่อยมาก
เห็นไหม มันไม่รู้เรื่องด่ามันก็ไม่รู้เนี่ย นี่ก็ประกาศไม่ได้จอนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้จอแต่ก็ น่าจะทิ้งไว้นานนะ
ใครว่าทำมันนี้ มีการนานแล้ว หมดอายุแล้ว
น่าจะใช่ หมดอายุไม่น่าบริโภคเลย
เนี่ย
ມາ ລະໃສ່ມາ ມາກ້ອງ ມາກ້ອງອະ ມາກ້ອງ.
ເອົາໄດ້ ເອົາ ເອົາ
ຍົງ ຍົງ.
ເຍອະໆ ອັງ.
ມັນໜ້າກິນແລ້ວ.
ອັນໄຫນອະ? ອັນໄຫນ?
เนี่ย อายุมันหมดแล้ว
มันก็ไม่ต้องกินอันนั้นดิ กินแต่อันนี้มันก็พอแล้วเนี่ย อันนี้ก็ถั่วของแจ็คนะครับ แจ็คกับถั่วพิเศษ
ถ้าไม่ทาก็ไม่ดี
มันไม่เห็นมึงหรอก
เห็น
นะ ไปอ่ะ เต้าเกิน น้ำ เมื่อวานบ่เกิดจ้ะ อยากกินแต่เช้า เนี่ยได้มันดาว ไปนู่น บอกมันมีตัว มาดาว
นี่จะลงบนนี่
ครับผมมาที่จ้า บม
บ มาบ ดอ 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 บ ดอ ดอ
ยก
ใส่ได้ พา พา กูมัวแต่ถ่ายยังไม่หมดเลยข่าวกู